สำหรับ ตัวละครคุณครูแคเรนนะคะ ถือว่าเป็น บทบาทที่ไม่ ไม่ไม่เคยทำมาก่อน เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่หนึ่งคือเขาอยู่ในยุคสมัยที่แตกต่างจากเรามาก แล้วยุคสมัยนั้นก็มีความคิดความเชื่อค่อนข้างต่างจากสมัยปัจจุบัน โดยเฉพาะเรื่องประเด็นทางเพศ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าจะเป็นความยากก็คงจะอยู่ที่เราจะทำยังไงที่เราจะเข้าใจความคิดของคนสมัยนั้น แล้วก็ความคิดของตัวคุณครูแคเรนด้วยค่ะ
รับบทเป็นมาธานะคะ เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อย มั่นคงในตัวเอง หาคุณค่าของตัวเองอยู่ตลอดเวลา เขาก็ยึดชีวิตของเขาเนี่ยดำเนินไปด้วยการยึดติดกับคนคนหนึ่งซึ่งก็คือแคเรนเพื่อนเขาอะค่ะ
โจเซฟ คาร์ดินก็เป็นตัวละครที่ คิดว่าตัวเองพระเอกของเรื่องเออเหมือนกับว่า อยากดูดีในสายตาของทุกคนเป็นแต่จริงๆแล้วตัวเขาก็ไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นนะครับเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่พยายามอยากจะเป็นคนที่ที่ดีพร้อมอ่ะ มันมันฝืนนะครับสำหรับผมมันฝืนตัวละครนี้ต้องเป็นคนที่มั่นใจมากพูดเสียงดังฉะฉานมั่นใจอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบมันตรงกันข้ามผมหมดเลยอะ
เป็นคนที่นับถือตัวเอง ดังนั้น ก็เลยด้วย ร่วมกับเขาก็ช่วยว่าแบบ อืมงั้นลองลองคิดดูสิว่าการที่เรานับถือตัวเองมากๆขนาดเนี้ย แต่ถ้าแบบ ตัวเองอะ ทิ้งตัวเอง ตัวเองขาดอะไรไปวันหนึ่งอะ เออแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น คุณค่าของตัวเองมันหายไปอะไรที่เราภูมิใจมากอะไรที่เราพราวมาก เออแล้วถ้าวันหนึ่งมันหายไปล่ะ
คือขั้นตอนมันก็แค่เราต้องเข้าใจตัวละครแล้วก็หาเขาเรียกว่าหา จุดประสงค์ของตัวละครตัวนั้นให้เจอถ้าเราเข้าใจอะค่ะมันมันก็มันก็จะเป็นเส้นเรื่องของมันแล้วมันก็จะเดินเดินตามเส้นเรื่องไปเรื่อยๆ
ก็โชคดีที่นักแสดงแต่ละคนน่ารักมาก แล้วก็ สนใจที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก็เลยเวลาพัฒนา character หรือว่าทำ improvise อะไรอย่างงี้ก็ ก็ให้ความร่วมมือดี แล้วผู้กำกับก็รู้สึกดีที่ เหมือนเราเราได้เรียนรู้กับนักแสดงด้วยค่ะ
จริงๆแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างจะโชคดีที่เราเจอผู้กำกับที่เขาอยู่กับเรื่องและเข้าใจเรื่องอย่างลึกซึ้งพอเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะสามารถบอกเราได้ว่าเขาต้องการให้มันเป็นไปในจุดไหนจริงๆเราค่อนข้างรู้สึกว่าผู้กำกับเรื่องนี้ทำงานชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาว่าต้องการอะไร
คือชื่นชมน้องพราวมากตรงที่ว่าเออถึงแม้เราจะหาอะไรเทียบเคียงไม่ได้อะเขาก็ช่วยว่าแบบเออลองอย่างนี้ไหมลองอย่างนั้นไหมคือเป็นอะไรที่แบบบางครั้งเราคิดไม่ถึง แล้วคือคือเธอรู้เลยอะว่าเขาแบบเออแบบ คอมมิตกับละครนี้นะ
พี่พาวเหรอเป็นผู้กำกับที่แปลกมาก <laughs> คือผมผมผมเล่นมาของอักษรมาสองสามเรื่องก็เจอพี่พาวเป็นคนแรกที่แบบ เออเขามองในมุมที่แบบ แปลกอะทำให้ผมได้มองมองอักษรในแบบใหม่เขามองโลกในแง่ที่เป็นเหตุเป็นผลนะ ปกติผมจูนผมก็รู้สึกว่าเออรักคนนี้ก็แค่รักแค่เนี้ยแต่พี่พาวก็ถามตลอดว่ารักเพราะต้องการอะไรจากเขา มันก็โหดร้ายอยู่อะฟังตอนแรกผมก็รู้สึกว่าแอนตี้อะแต่มันก็คือความจริงนะครับ
คือการที่เราจะเลือกคบใครคนหนึ่งอะว่านมีความรู้สึกว่า มันสำหรับว่านมันไม่ใช่ที่เพศอะ เออมันมันคือมันคือการเห็นว่าโอเค เราเข้ากับคนคนนี้ได้แล้วคนคนนี้เขาก็เห็นถึงคุณค่าของเราเราก็เห็นถึงคุณค่าของเขาจูนกันได้ ก็แค่นั้น
มันเป็นการตั้งคำถามกับความรักมากกว่า ว่าสรุปแล้วเรารักใครเพราะอะไรและ ความรักจริงๆแล้วมัน มันตีความได้ลึกแค่ไหน
ค่อนข้างเชื่อในความสุขของแต่ละคนนะคะ รู้สึกว่าถ้าถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุขแล้วมันไม่ได้เบียดเบียนทำให้ใครเดือดร้อนหรือว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายใครก็ ก็คือเราก็ควรจะให้ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ
ผมชิลมากเลยนะ ผมไม่คิดว่าความรักมันเกิดได้ทุกเพศอะสำหรับผมอะถ้าเป็นตัวผมนะ ถ้าเขารักกันจริง ๆ แล้วผมก็ก็คงยอมก็ปล่อยเขาไปแหละเอาเขา เออแต่คงก็คงเสียใจแหละที่ผ่านมาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ปัจจุบันเนี้ย เอ่อถามว่ามันเปิดกว้างขึ้นมากเลยนะเท่าเท่าที่เท่าที่ว่านเห็นน่ะเอออย่างน้อยๆก็ในเมืองไทยอะ เออเราเห็นแบบ ดารานักร้อง เอ่อ ใครจะรู้อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายที่แบบเขาเปิดเผยในสังคมของว่านอะว่านมีความรู้สึกว่าเราดูกันที่ความสามารถเยอะกว่า
ถ้าเรา รู้สึกว่าเรา อยู่กับความเป็นมนุษย์ได้อะมันโอเค อืมไม่ต้องไม่ต้องแยกว่าแบบ เพราะฉันเป็นผู้หญิงฉันถึงทำอันนี้ไม่ได้หรือว่าฉันต้องทำอันนี้ได้ไม่เกี่ยวกัน ก็อยากชวนทุกคนมาดูละครเรื่องนี้ค่ะไม่ใช่แค่ประเด็นแค่ว่าเลสเบี้ยนเท่านั้นแต่ว่ามันพูดถึงความเป็นมนุษย์จริงๆว่าจริงๆแล้วเราอะต้องสร้างคุณค่าในตัวเองขึ้นมาเพราะอะไร แล้วทำไมสังคมถึงเอื้อต่อการ ให้คุณค่ากับ บางสิ่งบางอย่างค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามันสะท้อนกลับมาแล้วมันสร้างความคิด positive มันทำให้เราได้กลับไปคิดถึงโอเคอาจจะเป็นเรื่อง คุณค่าของ มนุษย์แต่ละคนคุณค่าของตัวเราหรือการให้คุณค่ากับคนอื่นยังไงก็ได้อะขอแค่ให้มัน positive
ทำเพราะเป็นศิลปะผมรู้สึกนะทำเพราะว่า เออเหมือนอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอะครับใครจะเข้าใจไม่เข้าใจก็อีกเรื่องก็ก็ไม่เป็นไรคนเราอาจจะได้ไม่เหมือนกันก็ได้คนที่มาดูอะ
มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในสังคมนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งในเรื่องนี้เนี่ยคุณจะจัดการกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยยังไง
ก็อยากให้คนดูได้รู้สึกว่าเราเคยทำแบบนี้หรือเปล่าและผลมันออกมาเป็นยังไงและเราจะ ปรับปรุงแก้ไขมันได้ยังไงบ้าง